สวัสดีค่ะ วันนี้ เข้าครัวกันกับแม่ชิญ่าเราจะมาทำข้าวต้มมัดกันนะคะ พอดีอยากกินข้าวต้มมัดทำเองอะค่ะ ไม่ใส่ถั่วดำนะคะ เพราะว่าแม่จะใช้แค่กล้วยค่ะ มาดูวัตถุดิบบ้างนะคะ เราจะมีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเคี่ยวงูแม่แช่ไว้ 2-3 ชั่วโมงอันนี้แม่แช่ไว้ 3 ชั่วโมงแล้วค่ะ ข้าวเหนียวเคี่ยวงู มีเกลือนะคะ เกลือป่นค่ะ มีน้ำตาลทรายครึ่งกิโลนะคะ ข้าวเหนียวนี้แม่ใช้ครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลทรายก็ครึ่งกิโล ใบเตยแม่ไม่ได้ซื้อใบเตยมา งั้นแม่จะใช้กลิ่นของใบเตยสำเร็จรูปแทนนะคะ กลิ่นใบเตยค่ะ จะเหยาะใส่นิดเดียวนะคะ มีหัวกะทิ ครึ่งกิโลค่ะ หัวกะทินะคะ แล้วก็หางกะทิอีก1กิโลค่ะ 1 กิโลกรัมนะคะ นี่สหางกะทิ แล้วก็ใบตองอันนี้เราตากแดดมาแล้วนะคะ 1 แดดแล้วก็ตัดไว้เป็นชิ้นนะคะ มีตอกไม้ไผ่ค่ะ นี้แช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้สัก1ชั่วโมงค่ะ มันจะได้นิ่มค่ะ กล้วยค่ะ กล้วยเดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นนะคะ ปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นค่ะ มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำตัวเครื่องข้าวต้มกันก่อนนะคะ เราจะมาเริ่มผัด ตัวเครื่องกันก่อนนะคะ เราจะใส่ หางกะทิลงไปก่อนค่ะ หางกะทิใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเราจะยังใส่ไม่หมดนะคะ เราจะไปใส่ไปสัก1ส่วนก่อนนะคะ สักส่วนหนึ่งก่อนค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ แม่ใช้กระปุกเก่ามาใช้เติมอะค่ะ จริงๆมันเป็นกระปุกพริกไทยเดิม แต่แม่เติมเกลือลงไปหน่อย แล้วก็น้ำใบเตยนะคะ เดี๋ยวเราคนไปให้น้ำตาลละลายให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวเหนียวลงไปผัดค่ะ อันนี้หมดแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่ข้าวเหนียวค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้น้ำกะทิเริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลแล้วก็หัวกะทิที่เหลือค่ะ เติมน้ำตาลนะคะ จริงใครไม่ชอบหวานนะคะ ไม่ต้องใส่ถึงครึ่งกิโลก็ได้เนาะ อย่างแม่จะใส่ไม่ถึงแล้วกันเนาะครั้งนี้ แล้วก็หัวกะทิค่ะ โอเค อันนี้คือเริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราค่อยมาห่อข้าวต้มกันค่ะ โอเคค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือข้าวผัดนะคะ ที่เราผัดไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาห่อเป็นมัดนะคะ ใบตองนะคะ ที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะไขว้กันนะคะ ไขว้กันแบบนี้ เราตักข้าวลงไปนะคะ ใส่กล้วยลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่ข้าวลงไปค่ะ แล้วก็จะห่อนะคะ นี้สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปนะคะ แล้วอันนึงเราจะหมุนตรงนี้ค่ะ หมุนเข้ามานะคะ นะ กดให้แน่นๆนะคะ ทีนี้เราจะมาจับ ตรงนี้ ข้างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราเก็บไว้เราจะเอา2ชิ้นนะคะ มาประกบกันนะคะ อันนี้ได้1ชิ้นแล้วค่ะ ถ้าชอบแบบเล็กๆก็ห่อเล็กๆนะคะ อันนี้แม่เสร็จแล้วข้างหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเอา2อันนี้มาประกบกัน นะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ หนึ่งอันค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะจนข้าวหมดอะค่ะ เดี๋ยว ขอไปทำก่อนนะคะ โอเคค่ะห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนะคะอันนี้คือใบตองที่แม่มีนะคะแม่ชิญ่ามีใบตองอยู่แค่นี้เราได้ประมาณนี้ค่ะได้ไม่เยอะใบตองหมดก่อนแต่ข้าวเราเหลือนะคะแม่ก็เลยใช้ ฟอยล์ค่ะนี่คะดูแปลกๆไหมใช้ฟอยล์ห่อนะคะ ไม่ต้องนี่คือทานได้นะคะเดี๋ยวเวลาเอาไปนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะเอามาแกะให้ดูว่าถ้าเราใช้ฟอยล์เราไม่มีใบตอง มันจะสามารถที่จะทำเป็นข้าวต้มมัดได้ไหมอันนี้ฟอยล์นะคะ บางคนอาจจะเคยทำแล้วเนาะใช้ฟอยล์ห่อ นี้ใบตองห่อนะคะนี้เป็นมัดคู่นะคะมัดคู่เนี่ยค่ะ นะคะ เอาจริงนะแม่ห่อไม่ค่อยสวยหรอก แต่ยายของแม่คุณยายอะค่ะคุณยายเขาจะห่อสวยมากอันนี้แม่เขาก็ห่อแบบไซส์ใหญ่ๆหน่อยเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันนะคะ แม่ต้มน้ำไว้แล้วเดี๋ยวเรานึ่งในซึ้งนึ่ง เดี๋ยวเอาลงไป นึ่งประมาณแค่20นาทีพอนะคะ20นาทีก็สุกแล้วเพราะว่าเราผัดข้าวก็สุก พอสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาปิดฝากัน นะคะ เดี๋ยว20นาทีเรามาดูกันนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะไปแกะกันดูเนาะ นี่นะคะ
2 3 4 5 1 5 อะไร3
นี่นะคะ เอาอย่างละหนึ่งเนาะ
เบียร์จีโน่มาถึงนี่ไอ้ที่เราโดนเด็กโอเคเมื่อกี้เราโดนสอง
เดี๋ยวมาแกะดูนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง อันนี้ที่ทำมาจากใบตองนะคะ แล้วอันนี้ที่ทำห่อมาด้วยฟอยล์ค่ะ
อุ้ยตามเหมือนเดิม
นะคะ
ไอ้ที่เราโดนสอง
เดี๋ยวเรามาแกะแบบฟอยล์ดูก่อนเนาะ นะคะ
1 2 3 4 5 6
นี่ค่ะ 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 นี่นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาแกะที่เป็นใบตองดูนะคะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้จะสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบตองจะไม่ค่อยติดเท่าฟอยล์นะคะ ถ้าฟอยล์จะติดข้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบถั่วดำใส่ถั่วดำเข้าไปด้วยนะคะ สีจะสวยขึ้น แต่นี้แม่ใส่แค่กล้วยอะค่ะ ค่ะ